อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสู้กับบอสลิงนะครับ บอสลิง Vajra Ape อ่าก็จะเป็นบอสของพีระมิดอันนี้ นี่พื้นที่อยู่ตรงนี้นะ โอเค อ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวผมเปิดเลยแล้วกัน ปึ๊บ อืม โอ้ มาแล้ว เอฟเฟกต์เท่นะ ใช้ได้เลย โอ้ ผมแปลงร่างก่อน ปึ๊บ อืม เป็นบอสลิงเลเวลหนึ่งนะครับ tier หนึ่ง เพื่อที่จะสู้เพื่อปลดล็อก ปลดล็อกหน้ากาก node สาม ออกมาดูกันว่าใครจะอยู่ใครจะไป เฮ้ย อืม เฮ้ย โอ้โห ตายโดนรัวๆเลย อืม ขึ้นต้นไม้เหรอ พี่ลิง ลง ลงมานี่ เอ้า เฮ้ย ไม่ลงว่ะ ไม่ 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 พี่ลิงรีเลือดแล้ว อือ อุ้ย ทำไมดื้อจังอะ เออ เอ้ย ไม่ยอมลง พี่ลิงไม่ยอมลง อืม กว่าจะลงได้ ฟันฟรีนะ เราก็ฟันไป ฟันไปเรื่อยๆ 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 อุ้ย เข้าแรงแล้ว ตามไปซ้ำ ตามไปซ้ำ ฮึบ ฮึบ โอ้ย เฮ้ย อืม อุ้ย อืม บล็อกหลุดเลยนะ ฮึบ เออ เออ ฮึบ ตี เออ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วกับ Vajra Ape โอเค อ่า เก็บหัวหน่อย นี่ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ๊ะ ทำไมมันยังมีเสียง โอเค เรียบร้อยแล้วครับผม